ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ การ ล็อกรถ แบบไม่ ต้องดับเครื่องนะครับ ที่ คนขับรถมานานๆก็รู้แล้วนะครับบางทีมือใหม่ที่ เพิ่งจะออกรถมาหรือว่าเพิ่งจะขับรถได้ไม่นานครับ ก็ยังไม่รู้ วิธีนี้นะครับ หรือว่าเรา ไปไหนไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับบางทีแวะปั๊ม อยากจะเข้าห้องน้ำแต่แบบไม่อยากดับเครื่องนะครับก็อยากจะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ล็อกรถไว้แบบติดเครื่องไว้นะครับเพราะขับไปไกลๆแล้วเครื่องมันร้อนนะครับ ก็จะมีวิธีนะครับ วิธีนี้ต้องมีกุญแจ สองดอกนะครับกุญแจที่เรา ที่ศูนย์ให้เรามานะครับ การเราก็เอาอีกดอกนะครับ เป็นตัว สตาร์ทนะครับ แล้วก็ เอาอีกดอกนะครับ ว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำจะแวะซื้อของนะครับ ไม่อยากดับเครื่องแล้วก็ เอากุญแจ อีกตัวล็อก เนี่ยมันก็จะเปิดไม่ได้นะครับ เวลาเรามารถเราก็คลายล็อกนะครับ ก็จะเปิดได้นะ ล็อก นี่ต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าสำหรับมือใหม่นะครับ คนเก่าๆก็ขับรถนานๆแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ก็ ถ้าเห็นว่า พอเป็นประโยชน์มากก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ